สวัสดีครับพี่ๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ชมบ่อยเลยแต่จะพยายามลงให้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็ได้หลวงปู่หงกับหลวงปู่เจียมให้ชมนะครับ เป็นเสมาหน้าแก่ของหลวงปู่เจียมปีสองสอง รุ่นนี้มีเกแล้วนะครับ ดูดีๆ เสมาหน้าแก่ปีสองสองของหลวงปู่เจียม ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ เป็นรุ่นสองของหลวงปู่นะครับ ยุคแรกๆจมูกก็พอสวยอยู่นะครับนานๆจะเจอจมูกสวยๆนะครับ รุ่นนี้จมูกบี้เยอะ อันนี้เป็นเหรียญปีห้าสาม ปลุกเสกหลวงปู่เข้าปลุกเสกกรรมฐานสิบหกวัน ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทวดเนี่ยด้านหลังของหลวงปู่หง ด้านหลังเหรียญเป็นของปู่สวงสุดยอดเลยครับเหรียญนี้ครบเหรียญเดียวเหรียญขนาดใหญ่ดีนะครับเอาไปเลี่ยมห้อย พุทธคุณสุดยอดของหลวงปู่หงพรหมปัญโยสายสุรินทร์บ้านเราครับ ใครสนใจอยากขายก็ทักไลน์ได้นะครับ อยากขายอยากเช่า หลวงปู่เจียมหลวงปู่หงหลวงปู่เฮง หรือหลวงปู่อะไรที่ผมลงไปอ่ะอยากได้ทักมาสอบถามได้ครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับพี่ๆ ไม่มีเก็บปลายทาง ถ้าจะเก็บปลายทางก็ ไม่ต้องทักดีกว่าครับ เพราะผมไม่ได้ทำปลายทางไว้ มันจะเสียเวลากันดีกว่า แต่ถ้าเช่าโอนเราก็แจ้งที่อยู่ไว้ ได้ของแน่นอนครับ ไม่เกินสามวันส่ง ผมมาทำงานที่พระรามสองครับ บ้านอยู่สุรินทร์นั่นแหละ แต่มาทำงานที่พระรามสองนะครับพี่ๆ เนี่ยเป็นเหรียญสองสองนาแก่นะครับ ยุคแรกๆของหลวงปู่นะครับ เป็นรุ่นสองของหลวงปู่เจียมอติสโย จังหวัดสุรินทร์ ใครสนใจอยากได้ก็ทักไปได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ครับผม โอเคครับผม มีอะไรใหม่ๆจะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามกดรับชมให้ ขอบคุณครับผม